สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook วันนี้มาดูข้อมูลนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวกันนะครับผมเด่นอยู่ที่หลักหน่วยบน พร้อมกับวิธีการคำนวณของสูตรนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆนะครับผมสมาชิกทุกท่านจะนำนะครับผมข้อมูลนำไปใช้งานนะครับจงไตร่ตรองวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับด้วย ตัวของท่านเองนะครับข้อมูลและก็การคำนวณเป็นเพียงนะครับความน่าจะเป็นของการวิเคราะห์นะครับในตัวเลขของเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่มีผลใดๆต่อ การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะมาถึงนะครับ ในงวดที่จะมาถึงนี้แต่อย่างใดนะครับข้อมูลและก็การคำนวณเป็นเพียงความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกนำไปใช้งานนะครับเพื่อประกอบการซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับ มาดูวิธีการคำนวณใช้หลักแสนจำนวน1ครั้งนะครับหลักร้อยบนจำนวน2ครั้ง หลัก10ล่าง2ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย6คงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก็ให้บวกรวมแต้มกันนะครับ3บวก3เท่ากับ6 9บวก9เท่ากับ8 5บวก5เท่ากับ0จากนั้นก็นำมาบวกรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ5บวก6ได้11 11บวก8ได้19 19บวก3ได้21 21บวก5ได้26 26บวก0ได้26 26บวก8ได้เท่ากับ34โทษทีผมบวกผิดนะครับ5บวก6ได้11 11บวก8ได้19นะครับ19บวก3ได้เท่ากับ22 22บวก5ได้27 27บวก0ได้27 27บวก8ได้35 35บวก6ได้เท่ากับ41ได้1นะครับงวดแรก3ตัวบนออก811วิ่ง1เข้าไปที่หลักหน่วยและก็หลัก10บนนะครับถูกเป็นงวดที่1ต่อมางวดที่2นะครับ8บวก8ได้เท่ากับ16นะครับ8บวก8ได้16 3บวก3ได้6 9บวก6ได้เท่ากับ15 15บวก6ได้21 21บวก1ได้22 22บวก6ได้28 28บวก6ได้เท่ากับ34 34บวก7ได้เท่ากับ41 41บวก6ได้เท่ากับ47เอาเฉพาะหลักหน่วยเลข7นะครับ3ตัวบนออก9 9 7วิ่งตัวเดียวเลข7เข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่2ต่อมางวดที่3นะครับ 9บวก9ได้18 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 9บวก8ได้เท่ากับ17 17บวก8ได้25 25บวก2ได้27 27บวก6ได้เท่ากับ33 33บวก8ได้เท่ากับ41 41บวก3ได้เท่ากับ44 44บวก6ได้เท่ากับ50ได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลข0รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก803โทษทีนะครับ083นะครับ วิ่งตัวเดียวเลข0เข้าไปที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่3ต่อมางวดที่4 0บวก0ได้0 5บวก5ได้10นะครับ8บวก8ได้16งวดที่4 2บวก0เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก6ได้เท่ากับ11 11บวก6ได้เท่ากับ17 17บวก6ได้เท่ากับ23ได้เป็นวิ่งตัวเดียวเลข3รางวัลเลขท้าย3ตัวบน893วิ่งตัวเดียวเลข3เข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่4ต่อกันงวดที่5เลยนะครับ8บวก8ได้16นะครับ5บวก5ได้10ได้0 5บวก5ได้10ได้0งวดที่5 8บวก6ได้14 14บวก0ได้14 14บวก5ได้19 19บวก5ได้24 24บวก0ได้24 24บวก1ได้25 25บวก6ได้เท่ากับ31ได้1รางวัลเลขท้าย3ตัวบน051วิ่งตัวเดียวเลข1เข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่5ต่อมางวดที่6 0บวก0ได้0 3บวก3ได้6 9บวก9ได้18งวดที่6 2บวก0ได้เท่ากับ2 2บวก6ได้เท่ากับ8 8บวก8ได้เท่ากับ16 16บวก4ได้เท่ากับ20 20บวก8ได้เท่ากับ28 28บวก0ได้28 28บวก6ได้เท่ากับ34ได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลข4นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก404วิ่งตัวเดียวเลข4เข้าไปที่หลักร้อยและก็หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่6 ต่อมางวดที่ 7 นะครับ4บวก4ได้8 4บวก4ได้8 2บวก2ได้เท่ากับ4 5บวก8ได้เท่ากับ13 13บวก8ได้เท่ากับ21 21บวก5ได้26 26บวก5ได้31 31บวก4ได้35 35บวก0ได้35 35บวก6ได้เท่ากับ41ได้1รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก6 6 1วิ่งตัวเดียวเลข1เข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่7ต่อมางวดที่8นะครับ6บวก6ได้12 4บวก4ได้8 2บวก2ได้4 9บวก2ได้เท่ากับ11 11บวก8ได้19 19บวก6ได้เท่ากับ25 25บวก7ได้เท่ากับ32 32บวก4ได้เท่ากับ36 36บวก2ได้เท่ากับ38 38บวก6ได้เท่ากับ44ได้วิ่งตัวเดียวเลข4รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก9 9 4วิ่งตัวเดียวเลข4เข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่8 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ8งวดนะครับทีนี้มาถึงงวดที่9 9บวก9ได้18 8บวก8ได้16 8บวก8อ่ะ9บวก9ได้18ถูกแล้วครับงวดที่9นะครับ1บวก8เท่ากับ9 9บวก6ได้15 15บวก9ได้24 24บวก7ได้เท่ากับ31 31บวก8ได้39 39บวก8ได้47 47บวก6ได้เท่ากับ53ได้เป็นวิ่งตัวเดียวเลข3นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก303วิ่งตัวเดียวเลข3เข้าไปที่หลักร้อยและก็หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่9ต่อมางวดที่10 3บวก3ได้6 7บวก7ได้14ได้4 0บวก0ได้0 2บวก6เท่ากับ8นะครับ8บวก4ได้12 12บวก7ได้19 19บวก8ได้27 27บวก0ได้27 27บวก5ได้เท่ากับ32 32บวก6ได้เท่ากับ38ได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลข8นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนงวดที่ผ่านมาออก628นะครับ628วิ่งตัวเดียวเลข8เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่10จำนวน10งวดรวดนะครับผมเป็นสูตรเลขวิ่งบนนะครับตัวเดียวปักอยู่ที่นะครับผมหลักหน่วยบนนะครับเด่นอยู่ที่ หลักหน่วยนั่นเองนะครับไม่เข้าหลักหน่วยอยู่1งวดนั่นเองนะครับไปเข้าที่หลักร้อย มาร์คสีจะได้มองเห็นชัดเจนนั่นเองนะครับทีนี้เรามาคำนวณกันนะครับผมอย่างละเอียดในงวดวันที่17มกราคม2563นะครับวิธีการคำนวณใช้หลักแสนนะครับจำนวน1ครั้ง หลักร้อยบนจำนวน2ครั้งหลัก10ล่างจำนวน2ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วยเลข6คงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับเป็นหลักร้อยบน6บวก6ได้12นะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลข2 1บวก1ได้นะครับเลขตัวเดียวเป็น2นะครับแล้วก็เป็นนะครับ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 9บวก9ได้เท่ากับ18ใช้เฉพาะหลักหน่วยเลข8จากนั้นบวกรวมแต้มกันก็จะได้นะครับเท่ากับ8บวก2เท่ากับ10 10บวก2ได้เท่ากับ12 12บวก3ได้เท่ากับ15 15บวก8ได้เท่ากับ23 23บวก8ได้เท่ากับ31 31บวก3ได้เท่ากับ34 34บวก6ได้เท่ากับ40เป็นวิ่งตัวเดียวเลข0นะครับในงวดวันที่17มกราคม 2563 ที่จะมาถึงนี้กันนะครับผมข้อมูลการคำนวณเป็นเพียงการคาดคะเนตัวเลขนะครับผมในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้น ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับจงนำไปใช้วิจารณญาณของตัวท่านในการวิเคราะห์แล้วก็วินิจฉัยข้อมูลด้วยตัวของท่านเองนะครับถูกใจก็นำไปใช้งานไม่ถูกใจก็มองข้ามผ่านไปนะครับการคำนวณตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อให้ตรงกับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมานะครับส่วนงวดข้างหน้าไม่มีใครทราบได้ คลิปนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับวิ่งบนตัวเดียวเด่นอยู่ที่หลักหน่วยบนนะครับก็นำไปวิเคราะห์และพิจารณาตัดสินใจดูด้วยตัวของเพื่อนเองนะครับผมมีหน้าที่นำเสนอข้อมูลนะครับแล้วก็สูตรการคำนวณต่างๆมาให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านได้นำไปลองคิดแล้วก็วิเคราะห์พิจารณาดู นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ